เกิดที่เมืองย่างกุ้งครับ สาธารณรัฐแห่งสภาพเมียนมา
นะครับก็ครบยกนี้ก็คือเสมอกัน
ครับ
ส่วนคนนี้ครับนักมวยจากสุรินทร์ครับถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมคำประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมครับ ลูกหลานจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ27 ปีครับ173 เซนติเมตร70 กิโลกรัม163 ครั้งชนะ139 แพ้ 19 เสมอมา 5 ครั้งเป็นแชมป์มวยรอบจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็เป็นแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่น140 ปอนด์ครับที่เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันกีฬาซีเกมที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
เมืองใหญ่ที่สุดยังเป็นย่างกุ้งอยู่นะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของนักชกจากเมียนมาคนนี้ครับ และก็ประธานาธิบดีของเมียนมาก็คือทินจอครับที่ปรึกษาแห่งรัฐก็เป็นองซานซูจีประชากร51 ล้านคนครับ
ครับ มาดูครับยกแรกครับซ้ายกับขวา เยตะกอนนี่ยืนนิ่งๆ ผอมสูงแต่ว่า ดู ผอมบางครับแต่ว่าแข้งใหญ่ขาใหญ่ แข้งขวาทักทายครับ อิคคิวซัง
เย็นตากรนี่มาแทนแก้วรุมจองนะครับโอ้ซ้ายขวาคืนครับทางด้านของอิคิวซังครับ กาจะเตะให้คอหลุดครับ กรรมการกิตติชัยอุทุมครับครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนขู่ขันศรีสะเกษครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับฝากขอบคุณผอ.ทวีศักดิ์บุญสร้อยมาด้วย
มาครับมาถูกทางแล้วครับคู่นี้ คู่เหมือนครับ ดีทั้งคู่ใจทั้งคู่ โหดทั้งคู่
จะว่าไปแล้วประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้ระหว่างเมียนมาแล้วก็ไทยนี่ผ่านมาทุกรูปแบบนะวันนี้ครับในเรื่องของมวยคาดเชือก
เมื่อยุคสมัยก่อนก็เคยชกกันมาเยอะ ยุคนี้เรามาดูครับว่าการพัฒนาฝีมือมวยไทย กับมวยพม่านี่ การพัฒนาจะ ใครจะพัฒนามากกว่ากันแต่ว่าทุกอย่างเป็นกีฬาครับโอ้โหแข้งขวานี่ฮะ
โอ้เตะ โอ้นี่ขวาหนักๆเลยครับอีคิวซังครับเน้นๆหนักๆครับ
ไม่มีบังครับล้อบวกครับบวกซ้ายกำหมัดไว้แน่น
ไม่ครบบังครับทางด้านของเย็นตะกรครับไม่ครบบังครับไม่เอาคืนด้วยแข้งซ้าย คือต้องบอกว่าทางด้านของเย็นตะกรนี่ในเรื่องของมวยคาดเชือกนี่เขาประสบการณ์มากกว่าทางด้านของอีคิวซังแน่นอน
วันนี้ แน่นอนครับเพราะว่าชกมาเยอะ อยู่ที่นู่นเขาชกแต่คาดเชือกนี่แหละครับ ดูแววตาดูสีหน้าครับ สะกดคำว่ากลัวไม่เป็น
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับถ้าเกิดย้อนหลังกลับไปนี่โน่นแหละครับนายขนมต้มครับ243 ปีครับ
ครับ
ก็ชนะพม่าที่ชเวดากองนะครับทำให้คนไทยเป็นอิสระกลับมาที่เมืองไทย
นี่แหละครับคือ ผืนแผ่นดินไทยอยู่ได้ก็เพราะมวยไทยของเรานี่เอง
สาดแข้งขวาครับ เอคิวซัง
เป็น ศิลปะวัฒนธรรมเป็นอัตลักษณ์ เป็นทุกอย่างของความเป็นไทยคือมวยไทย
เราโชคดีครับมีภาษาเป็นของตัวเองมีกีฬาประจำชาติเป็นของตัวเองและเป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่มากครับตอนนี้เป็นที่ยอมรับระดับโลกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปโอลิมปิกด้วยกันครับ แต่ว่าจัดการเรื่องของการตัดสินให้มันเข้าใจกันทุกชาติทุกภาษาก่อน
ให้มันดูเป็นสากลให้ได้ครับ แต่เชื่อครับทั่วโลกรักมวยไทยอย่างยิ่ง
พยายามออกซ้ายนะครับเย็นตะกอน พยายามเจาะยางครับแม่แต่ว่าแม่ยางขาหน้านี่มันจะเจ็บได้ยังไงครับอีคิวซังบอกว่าชอบครับมาหมัดขวาครับจะเอาของฝากจากสุรินทร์มาให้ซะหน่อยอ่ะพักก่อน
โอ้โห
เสริมมวยไทยโดย อีซูซุ ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท.
ครับ ไม่เคยชกมา10 กว่าปี
นี่พี่เลี้ยงนี่มีสายลมมาดีนะครับ
โอ้โห
รุ่นน้องทีมชาติมาเชียร์ด้วย
ลูกนี้เตะสวยครับ
มันหล่อลื่นปตทเดอะมูฟวิ่งอินโนเวชั่นธนาคารออมสินบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนปุ๋ยตราม้าบินเดอะเอไมเลเจนด์โรงพยาบาลผิวหนังอโศกสวนน้ำวาน่า นาว่าหัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ
เห็นภาพช้ายกที่หนึ่งไปนะครับโอ้โหสาวๆนี่ต้องเอามือปิดตาแล้วครับ
ทำไมฮะ
เพราะมันหวาดเสียวนะครับหมัดล้วนๆแข้งล้วนๆเสียงดังตับตับมาดูยกที่สองต่อครับ
โอ้โห เปิดเกมเข้าหาครับอีคิวซังครับ หมัดขวา แข้งขวาไม่โดนครับ แม่สืบลึกไม่พอครับเย็นตะกอนแกก็หนีเร็วด้วยครับ กระแทกมาซ้ายครับอีคิวซัง วัดแม่ไม่เปิดเกมชน 100% นะครับตอนนี้ครับนี่ครับ ขวาสวยครับ
วันนี้มาดีครับอิคคิวซังเนี่ยมานิ่งๆออกเน้นๆออกเนื้อออกแน่นๆทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอก โอ้ย
น่านะ
แม่
โอ้โห
ลูกนี้เนี่ย
คือลากมาตีเข่าเลยอ่ะ
ลูกนี้ทางเยนตกรเนี่ยเขารู้มาโอ้โห
โอ้
ลูกนี้ดึงจังหวะสองต่อยหมัดขวา
บวกขวาครับ
ไหวไหมฮะ โอ้ยไม่ไหวฮะมิสเตอร์ป๋อง
โอ้โห
ดึงจังหวะสองก็ต่อยขวาเต็มกรามฮะ
คือจังหวะดึงน่ะสวยมากครับ โอ้โหนี่ครับยืนไม่อยู่เลยครับเย็นตะกอนครับแข้งขามันอ่อนปวกเปียกไปหมดฮะ
จัง หวะนี้คมมาก ฮะ หลับกลางอากาศ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหนี่ครับภาพบรรยากาศเสกโลโซก็มาวันนี้
ครับแต่ที่แน่ๆนี่เราโดนพม่าเราไม่หมดแล้วนะครับกองเชียร์พม่าเยอะมากข้างหลังเราครับ
มา <laughs> เชียร์มวยไทย
ครับผม
มวยไทยสร้างมิตรภาพอยู่แล้วครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับกีฬามีแพ้มีชนะแล้วก็นี่ครับมิตรภาพครับ มวยไทยเชื่อมโลกครับตอนนี้
แม่ต้องยอมรับว่าจังหวะที่ดึงนี่จังหวะที่เร็วมากดึงแล้วโต้ดูฮะท่านผู้ชม
ดูฮะ ดู
ดึงปุ๊บต่อยเปี้ยง
โอ้โห แม่ครับ
หมัดเดียวเท่านั้นครับดึงต่อย
โอ้โหนี่ครับจังหวะดึงแล้วก็ขวาครับขวาตรงครับ
นี่ฮะ
เต็มกระโดงคางครับแฟนมวยครับหลับกลางอากาศเลยครับ
โยกตัวหลบนิดเดียวแล้วดึงต่อยครับนี่สวยงามฮะ
เนี่ยครับผู้แพ้ครับเป็นยังไงฮะ
หลับ
ต้องดูแลตัวเอง
ใครปิดไฟก็ไม่รู้
โอ้ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยครับไม่เป็นไรครับ
ผู้แพ้ต้องดูแลตัวเอง
เรามีทีมงานคุณหมอนะครับ